ทำได้ ทำไร ไม่ได้ทำอะไรเหรอ ไม่ได้ทำอะไร แล้วแล้วขึ้นมาทำอะไรที่เนี่ย เอาดีๆนะ โอเคถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ลงเชิญลงไปนะ อย่าให้ผมรู้นะว่าทำอะไรเนี่ย รอยเดินมาเรียบเลยนะ ผมขอละไม่ต้องไปยุ่งกับของของตรงนั้นนะ เพราะว่ามันมีทั้ง ผมจะบอกว่าไงผมไม่รู้คุณจะเข้าใจมีพวก ยาฆ่าแมลงยาไม่รู้ที่เป็น ของอันตรายอ่ะ
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็ เข้ามาอยู่ในป่าครับทุกคนแล้วก็วันนี้ ผมได้ขึ้นมาอย่างถ้ำนะผมจะไปถ้ำอ่ะ ก็ผมคุยกับไอ้หมวกแดงเสร็จแล้วนะว่าผมจะมาช่วงเย็นแต่ไอ้หมวกแดงผมบอกผมว่ามันอ่ะไม่อยู่แต่ผมก็คิด ว่าเดี๋ยวผมจะมา ซุ่มดูหรือว่าแอบดูเพื่อนเพื่อนใหม่หมวกแดงนะว่า วันที่หมวกแดงไม่อยู่อ่ะเขาทำอะไรนะทุกคนก็มารอรับชมคลิปกับผมเลยว่าแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเขาอยู่หรือไม่อยู่กันแน่ทุกคนโอเคครับทุกคน ก่อนนะครับรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน
นี่เลยครับทุกคนตอนนี้ผมก็ ขึ้นมา เดี๋ยวว่าเข้ามาถึงด้านในป่าแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ก็ไม่เย็นมากทุกคนประมาณสี่โมงเกือบจะห้าโมงแล้วแหละ นะ มันมีเสียงอะไรไม่รู้ดัง เหมือนสัตว์ร้องอ่ะ อยู่ด้านหลังผมนู่นนะ นี่นี่ดู เมื่อเช้านี้ฝนตกนะ ฝนตกค่อนข้างหนัก แต่ช่วงบ่ายนี้ไม่มีไม่เห็นฝนนะแล้วก็วันนี้ได้เห็นแดดนะทุกคน เพราะว่าปกตินี้ผมจะไม่ได้เห็นแดดเลยนะถ้าเป็นหน้าฝนนะนะ ฝนตกทั้งวันเนี่ย เสียงร้องอยู่ตรงนู้น เสียงมาสักพักนะตั้งแต่ที่ผมเดินขึ้นมานะไม่รู้ว่าเสียงอะไรผมลอง ฟังหรือว่าสังเกตดูแล้วผมก็ เดาไม่ออกจริงๆทุกคนว่าเป็นเสียงอะไรกันแน่ ผมก็เลยไม่สนใจเลยขึ้นมาด้านบนนี้เลย ตอนนี้คือผมยังไม่ได้ นำข้าวนำอะไรมาให้นะอาจจะเป็นช่วงเย็นกว่านี้ เพราะว่าเมื่อเช้าผมมาให้ไปแล้วรอบหนึ่ง เพราะแต่ตรงนี้ถ้าเดินขึ้นทุกวันนี้ก็ คงจะฟิตอะ นี่ผมเดินมาเป็นอาทิตย์แล้วนะทุกวันเลยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนรอติดตามได้เลยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ย ผมกับไอ้หมวกแดงได้ออกคลิปด้วยกันแน่นอนนะ จะไปไหนทุกคนก็รอชมได้เลยนะ ผมคุยกับมันเสร็จแล้วว่า คนไม่ค่อยตามหามันละ เสียงก็ยังดังอยู่นะทุกคน ไม่รู้เป็นเสียงของอะไร แต่วันเนี้ยผมจะ ถ้าถึงถ้ำแล้วนะทุกคน ผมก็จะเงียบเสียงของผมเลยนะแล้วก็ เดินไปอย่างช้าๆแล้วก็ซุ่มดูไปด้วยนะ ว่า เราจะเจอ หรือว่าเราจะมาดูเพื่อนใหม่หมวกแดงนะ ว่าเขาทำอะไร แค่นั้นแหละ แล้วคือเนี่ย ผมจะมาช่วงประมาณนี้กับช่วงเช้านะเพราะว่า จะมาดูไอ้หญิงสาวที่ส่งข้าวด้วยว่า จะมาอีกหรือเปล่าแค่นั้นแหละ หรือว่าที่เรามานี่ไม่ตรงจังหวะมันหรือว่า เป็นเวลาที่มันไม่ได้มานะ ก็น่าจะถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปด้านหน้าผมก็น่าจะเงียบเสียงไปละ โอ้เสียงดังมากเลยทุกคน แต่ดูจาก การเดินนี่ ไม่รู้ว่าคนเดินเยอะหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนี่ผมเดินทุกวันนะ มีรอยเดินเต็มเลย อืมทุกคนดู ไม่ออกจริงๆนะ อย่าหาเดินชนนะ ก็ถึงแล้วนะทุกคน ตอนนี้ ผมจะ ไปดูตรง ถ้ำบนก่อนเลยแล้วกันนะ นี่นะทุกคนผมกลัวว่าตอนที่ ผมแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะ คิดดูก่อนว่าเราจะไปทางไหนกันดี นะ นี่นะทุกคน ถ้าผม ขึ้นไปทางนี้แล้วอ่ะ มันจะเสียเวลาตอนที่ผมลงอีก แต่ก็อยากดูเหมือนกันนะ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะ ขออนุญาตเสียเวลาก็ได้ ผมจะขึ้นไปดูซุ่มดูตรงนู้นก่อน แล้วก็ด้วยค่อยลงมาด้านล่างดีกว่า นะ โอเค ไปทุกคน ขึ้นกันเลย ผม ผมว่ายังไงผมก็ต้องลงมาเองผมขอถอดรองเท้าไว้นี่ดีกว่า โอ้ เสียงอะไรกันแน่วะ โคตรดังเลย มือเดียวทุกคน ขึ้นมือเดียวนะอีกกล้องหนึ่งอีกมือหนึ่งผมถือกล้องไว้ ตรงนี้จุดหนึ่ง โอ้ยอย่างลื่นเลย ขึ้นลำบากมาก ต้องใช้ทักษะนิดนึง ถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยว ผมจะ ฟังเสียงด้วย เงียบเนาะ เงียบจัดเลยอะทุกคน เงียบมากๆเลยนะ เงียบสุดๆไปเลย ไม่มีเสียงออกมาสักนิดเลยนะ หรืออยู่นี่วะ ผมยังไม่อยากออกไปทางนี้นะ ถ้าออกไปทางนี้ปุ๊บนะ ยังไงเลยเขาหรือว่าไอ้นั่นนะเจอผมแน่นอนนะ ผมจะ น่าจะขออ้อมกลับแล้วก็อ้อมไปดูอีกทางหนึ่งแล้วกันนะ ซึ่งมันไม่มีทางลัดแน่นอนทุกคน มันมีแต่ทางที่เราต้องเดินกลับกันนะ เดี๋ยวผมก็น่าจะ อ้อมแล้วแอบไป ไม่ได้ยินเสียงหรือว่าไม่เจอเลยนะ ไม่รู้ว่าเขานอนอยู่หรือเปล่า แต่ทางนี้ผมไม่ขอลงแล้วกันนะ ไปทุกคน โอ้ โอ้ย เดี๋ยวต้องรีบลงดีกว่า ขออภัยนะทุกคนกล้องมันก็จะ มีสั่นกันบ้างนะเพราะว่า ขาตั้งกล้องผมอะ ไม่มีนะ โอ้แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะ โอเคทุกคน ผมรู้สึกว่า ผมก็มาเบาอยู่นะ ไปอีกจุดหนึ่ง ลุยกันต่อ ในนี้ไม่น่ามีมั้ง เดี๋ยว ไปกันต่อ จุดนี้เลยทุกคน จุดสำคัญนะ ผมจะเงียบเสียงไว้ให้มากที่สุดเพื่อได้ยินเสียง รอบข้างหรือว่ารอบตัวผมนะ เงียบเช่นเคยทุกคน เงียบมากๆเลยนะ ดู ตรงนั้นนี่คือในตัวถ้ำเลยนะ แต่ไม่เจอใคร มีรอยคนเดินไปมาอยู่ช่องนี้ ยังมีรอยคนเดินไปมานะ ทุกคนแบบ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะได้ยินเสียงเลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยว ผมจะ อาจจะ ขึ้นไปด้านบนก่อนนะ อาจจะต้องปีนหน่อย มันมืดมากๆเลยนะด้านใน นี่เลย มีใครอยู่หรือเปล่าวะ ไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะทุกคน ผมก็จะนั่งดูสักแป๊บนึง ทุกคน อยู่ว่าอยู่อยู่อยู่ เดี๋ยวมันเจอผมอีก โอ้ยกางเกง โอ้ยทุกคนเฮ้ย มันติดเลยจังหวะนี้เนี่ย มันไม่เห็นนะ มันไม่เห็นเลยสักนิด ต้องเข้ามาแล้วดิ โอเคทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้นะ เหมือนมันจะขึ้นมา ข้างบนนี้แหละ ผมก็เลยจะขอมาทางนี้มาสมดูนะ ทุกคน เหมือน ไอ้เจ้านั่นขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวดูมันสักพักหนึ่งนะ มันอยู่ตรงนั้นนะทุกคน ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหม เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะเปิดไฟแล้วก็เข้าไปหามันเลยนะว่ามันทำอะไร ซึ่งไอ้ตรงตรงนั้นอะ มันมีของเก่าๆที่คนเคยมาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็ทิ้งไว้นะ เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชไปแล้ว ทำได้ ทำไร ไม่ได้ทำอะไรเหรอ ไม่ได้ทำอะไร แล้วแล้วขึ้นมาทำอะไรที่เนี่ย เอาดีๆนะ โอเคถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ลงเชิญลงไปนะ อย่าให้ผมรู้นะว่าทำอะไรเนี่ย รอยเดินมาเรียบเลยนะ ทุกคนดูรอยเดินนี่แบบเรียบเลยอ่ะ ทุกคนค้างคาวตัวเบ้อเร่อเลย พุ่งมากับชนหน้าผมละ ซึ่งเหมือนเมื่อตะกี้นะ ไอ้เจ้านั่นมันมาดูของตรงนี้แน่เลย อย่าให้ผมรู้นะว่าขึ้นมาทำอะไรที่เนี่ย ได้ยินหรือเปล่า อย่าให้ผมรู้อย่าให้ผมรู้ แป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้ว หมวกแดงอะไปไหนอะ ฮะ ไม่รู้เหรอ ออกมาก็ได้ไม่ต้องกลัวผมออกมาเลย ออกมาอยู่ด้านนอกคุยกันหน่อย เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แล้วอยู่ที่นี่นี่เป็นยังไงบ้างอะดีไหมดีกว่าข้างล่างเปล่า แต่ผมบอกเลยนะถ้าอยู่ที่นี่อ่ะผม ฝากขอฝากไว้หนึ่งข้อนะนี่ฟังผมบอกใช่ไหม คือผมขอละไม่ต้องไปยุ่งกับของของตรงนั้นนะ เพราะว่ามันมีทั้ง ผมจะบอกว่าไงผมไม่รู้คุณจะเข้าใจมีพวก ยาฆ่าแมลงยาไม่รู้ที่เป็น ของอันตรายอ่ะกลัว กลัวคุณไปยุ่งแล้วก็มันเป็นอันตรายต่อคุณนะ ผมขอแล้วไม่ต้องไปยุ่งเพราะว่าตรงนั้นน่าจะมี สารเคมีหลายอย่างเยอะเลยนะทุกคนที่ผมดูดูมานะ งั้นเดี๋ยว แล้วเมื่อเช้ากินข้าวอิ่มไหม อิ่มนะเดี๋ยวบ่ายๆหรือว่าไม่ใช่บ่ายเดี๋ยวขออภัยทุกคน เดี๋ยวช่วงเย็นๆมืดๆเดี๋ยวเอาข้าวมาให้ใหม่นะเดี๋ยวหมวกแดงก็น่าจะกลับมาอะไรมั้งไปนานยังอ่ะ ไปนานแล้วเหรอ โอเค นะก็มาดูแค่นี้แหละ แค่เข้ามาทักทายเฉยๆแต่ถ้าผมเจออีกครั้งหนึ่งอ่ะ ถ้าผมเจอคุณไปยุ่งตรงนั้นอีกนะผมจะให้หมวกแดงอ่ะ บอกคุณเองนะผมไม่รู้ว่าคุณฟังผมหรือเปล่าที่ผมพูดไปนะแต่ผมบอกเลยนะว่าเป็นของอันตรายนะ มันจะส่งผลต่อสุขภาพหรือว่าร่างกายของคุณแน่นอนถ้าคุณไปยุ่งอะนะ โอเคเดี๋ยว ฝนตกไปนี้น่าจะมียุงนะเดี๋ยวผมจะเอาธูปกันยุงหรือว่ายากันยุงมา เก็บไว้ให้เขาดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นยุงบินผ่านอยู่สี่ห้าตัวนะ ก็คือค้างคาวเยอะมากๆเมื่อกี้ บินมาชนหน้าผมเต็มๆเลยนะชนประมาณตรงหมวกผมอะ โอ้ดูบินไปมาเต็มเลย ผมไม่รู้ว่าใช่ค้างคาวแม่ไก่หรือเปล่าที่บินนั้นแต่ตัวใหญ่มากๆเลยนะทุกคน แล้วก็นั่นตัวหนึ่ง โอเคงั้น เดี๋ยวผมไปก่อนนะเย็นๆเดี๋ยวผมมาหาใหม่ โอเค เรียบร้อยทุกคน เมื่อกี้ผมมองช่องนี้แต่มันมองไม่เจอนะแต่ถ้าอยู่ด้านในมองข้างนอกนี่เจอแน่นอน อืมทุกคนนะ ต้องต้องคอยคอยบอกเขาเลยนะเพราะว่าเขาคงไม่เคยเจอหรือว่าไม่เคยรู้หรอกมั้ง ของที่มีแต่ผมก็เคยให้ทุกคนชมกันแล้วนะว่าวันนั้นผมเข้าไปลื้อกับไอ้หมวกแดง มันมีของอะไรบ้างมีทั้งสารเคมี หลายอย่างอะเราก็ดูจากทรงแล้วอะนะ คนที่อยู่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นคนที่ทำไร่ทำสวนแน่นอนเพราะว่ามีทั้งเชือก แล้วก็ ก็พวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าแบบนี้เยอะมากๆเลยนะทุกคน โอเคทุกคนงั้นคลิปเนี้ย มีเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าหรือว่าคลิป อื่นๆเลยนะไม่แน่ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ผมจะพาหมวกแดง บู๊กับผมแล้วก็มารอลุ้นกันเลยทุกคนว่า คลิปต่อไปที่ผมจะไปบู๊กับไอ้หมวกแดงอ่ะคือคลิปอะไรหรือว่าไปที่ไหนกันนะทุกคนก็รอชมได้เลยยังไงก็ ผมว่าได้เดือดอะใช้หมวกแดงไปนะ โอเคทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ